สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ดูเจ้าโรโบคอปนะคะ ถอย มาสูบน้ำขี้ควายอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือน้ำขี้ควายล้นอีกแล้วจ้า ก็สาวนุ่นนะคะเป็นคนขับนะคะ รถเขาก็เจ้าของเขาเป็นคนขับ ขับถอยอันนี้ถอยมาตั้งแต่หน้าทางฝั่งนู้นนะคะ ที่พอแกเทคอนกรีตเนาะแกเทพอดีล้อเลยนะคะ ทุกคนก็เลยแบบ ขับถอยยากหน่อยนะขับเดินหน้าก็ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ฮะ บัวขาวมีน้ำกินไหมเนี่ย น้องแกเทไปทางนู้น ถอย เลยเลย เลย เลยเลย เลย เลย สูบน้ำขี้ควายนะคะทุกคน นี่นะคะทางคอนกรีตที่แกเทใหม่เนาะแกเทถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นทางเข้าคอกแกฝั่งนู้นเนาะ เจนก standby ค่ะตอนนี้เจนิกหลับนะคะ ไปตัดหญ้าให้วัวมาอาบน้ำก็นอนนะคะตอนนี้ ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกัน <laughs> นอนอยู่ในบ้านนะคะ ตัดก็ตัดซื่อๆข่อยก็เป็นคนแบกได้ตั้งหนึ่งซาเล้งอ่ะทุกคน ก็เอามาให้วัวนะคะ มาดูกันว่าจะรั่วไหม ก็ต้องรั่วเลยกระบะข้างๆ ดูน้ำขี้ควายมันเยอะแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นไม้ที่พ่อตุนเอาไว้นะ ตุนไว้เผื่อมีเพลนจะต้องทำนู่นทำนี่นะคะ ตุนไว้ไม่เสียหายนะคะไม้ ตอนนี้พ่อไปปูผ้ายางอยู่นะคะ กันรั่วเนาะ ลงแล้วนะคะนางงามของเฮา อ๋อ มัดผ้ายาง เจ๊เสียงนะ <laughs> เละตูมโตเนาะเฮียนมือเต้ ดูนะคะ มันใกล้จะท่วมแล้วนะ ก็คือถ้าควายมันลงไปนอนด้วยกันหลายๆตัวมันก็จะท่วมนะคะ ก็เลยต้องสูบออกเนาะ ก็ต้องสูบออกบ่อยๆนะคะ ว่าเราไม่มีบ่อพักเนาะ ไม่มีบ่อปล่อยไปพักนะคะ กระเดานะ สาวนุ่น ตอนนี้พ่อกับเจนกมัดอยู่นะคะ ผูกไปเพื่อมันอยู่
ข้างล่าง
ผูกเชือกก่อนนะคะ กันมันรั่วเนาะ เพราะว่าถ้าใส่กับกระบะเลยมันก็รั่ว มันรั่วนะคะ ก็เลยต้องเอาผ้ายางมารองกระบะก่อน ร้อนมาก ใต้สันไทยแบบ ดูเสียนกก็เดินผูกเดินผูกนะคะ
โทนไทเด้อ
สาขานะคะ สหายพี่นกโทรมาหาโตอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนแล้วเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ